คุณรู้จักพระเจ้าแล้วใช่ไหมครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่รายการ Living Life ครับรายการที่จะนำเราศึกษาพระวจนะของพระเจ้านะครับกับผมศาสนาจารย์ศาสวัต มูลสถานครับพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้มาจากพระธรรมกิจการบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบหก ถึง สามสิบสี่ ครับในหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้าที่รู้จักได้ครับ
กิจการบทที่สิบเจ็ด ข้อสิบหกถึงสามสิบสี่
ขณะเปาโลกำลังคอยศิลาสกับทิโมธีอยู่ในกรุงเอเธน ท่านมีความเดือดร้อนวุ่นวายใจ เพราะเห็นรูปเคารพเต็มไปทั้งเมือง เพราะฉะนั้นท่านจึงถกปัญหากับพวกยิว และบรรดาคนที่นับถือพระเจ้าในธรรมศาลา และกับคนทั้งหลายที่มาพบท่านที่บริเวณตลาดนัดทุกวัน ปรัชญาเมธีบางคนในพวกเอปิคูเรียน และในพวกสโตอิกก็มาพบท่าน บางคนกล่าวว่าคนเก็บเศษความรู้เล็กๆน้อยๆนี้กำลังจะพูดเรื่องอะไร บางคนกล่าวว่าดูเหมือนเขาเป็นคนนำพระต่างประเทศเข้ามาเผยแพร่ เพราะเปาโลประกาศเรื่องพระเยซูและการเป็นขึ้นจากตาย พวกเขาจึงนำเปาโลไปยังสภาอาเรโอปากัส แล้วถามว่าเราขอทราบได้หรือไม่ว่าคำสอนใหม่ที่ท่านกล่าวนั้นเป็นอย่างไร เพราะว่าท่านนำเรื่องแปลกประหลาดมาถึงหูของเรา เพราะฉะนั้นเราอยากทราบว่าเรื่องราวเหล่านี้มีความหมายอย่างไร เพราะชาวเอเธนกับชาวต่างประเทศ ซึ่งอาศัยอยู่ที่นั่นไม่สนใจเรื่องอะไร นอกจากจะกล่าวหรือฟังสิ่งใหม่ๆ เปาโลจึงยืนขึ้นกลางสภาอาเรโอปากัส แล้วกล่าวว่า นี่แน่ ท่านทั้งหลายที่เป็นชาวเอเธน ข้าพเจ้าเห็นว่าพวกท่านเป็นคนเคร่งศาสนาในทุกด้าน เพราะว่าขณะข้าพเจ้าเดินไปรอบๆเมือง และสังเกตดูสิ่งที่ท่านนมัสการนั้น ข้าพเจ้าพบแท่นหนึ่ง มีคำจารึกว่า แด่พระเจ้าที่ไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมาประกาศ ให้พวกท่านรู้ถึงพระเจ้าองค์ที่ท่านไม่รู้จัก แต่ยังนมัสการอยู่ พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกกับสิ่งทั้งปวงที่มีอยู่ในนั้น เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ไม่ได้สถิตในวิหารที่มนุษย์สร้างขึ้น พระองค์ไม่จำเป็นต้องให้มือมนุษย์มารับใช้ ราวกับว่ามีความต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะพระองค์ต่างหากที่ทรงเป็นผู้ประทานชีวิตและลมหายใจ และสิ่งสารพัดแก่คนทั้งปวง พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกชาติมาจากคนคนเดียว ให้อยู่ทั่วพิภพโลก และทรงกำหนดเวลาและเขตแดนให้เขาทั้งหลายอยู่ด้วย เพื่อพวกเขาจะได้แสวงหาพระเจ้า และมุ่งหวังจะค้นหาและพบพระองค์ ที่จริงพระองค์ไม่ทรงอยู่ห่างไกลจากเราทุกคนเลย เพราะว่าเรามีชีวิต และไหวตัว และเป็นอยู่ในพระองค์ ตามที่กวีบางคนในพวกท่านกล่าวว่า แท้จริงเราเป็นเชื้อสายของพระองค์ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นเชื้อสายของพระเจ้าแล้ว เราก็ไม่ควรถือว่าพระเจ้าทรงเป็นทอง เงิน หรือหิน ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากศิลปะ และความคิดของมนุษย์ ในเวลาที่มนุษย์ยังขาดความรู้ พระเจ้าไม่ทรงถือโทษ แต่บัดนี้พระเจ้าตรัสสั่งมนุษย์ทั้งปวง ทั่วทุกแห่งให้กลับใจใหม่ เพราะพระองค์ทรงกำหนดวันหนึ่งไว้แล้ว ในวันนั้นพระองค์จะทรงพิพากษาโลก ตามความชอบธรรมโดยบุคคลที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ และพระเจ้าทรงให้คนทั้งปวงมีความมั่นใจในเรื่องนี้ โดยทรงให้บุคคลผู้นั้นเป็นขึ้นจากตาย เมื่อคนทั้งหลายได้ยินเรื่องการเป็นขึ้นจากตาย บางคนก็เยาะเย้ย แต่บางคนกล่าวว่า เราจะคอยฟังท่านกล่าวเรื่องนี้ต่อไปอีก แล้วเปาโลจึงจากพวกเขาไป แต่มีบางคนติดตามเปาโลและเชื่อถือ ท่ามกลางคนเหล่านั้น มีดิโอนิซิอัส สมาชิกสภาอาเรโอปากัส กับหญิงคนหนึ่งชื่อดามาริส และคนอื่นๆอีกจำนวนหนึ่ง
จากพระวจนะของพระเจ้านะครับทำให้เราเห็นถึงสิ่งที่น่าสนใจของเมืองนี้ เปาโลและก็เพื่อนๆของเขานะครับเข้าไปยังกรุงเอเธนส์กรุงนี้เป็นมหานครขนาดใหญ่ในสมัยนั้นเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองที่มีผู้คนมากมายจริงๆแล้วก็สิ่งที่มีมากขึ้นด้วยสำหรับในเมืองนั้นก็คือว่าบรรดารูปเคารพต่างๆในพระคัมภีร์เนี่ยจะบันทึกให้เห็นว่าทุกเมืองในประเทศกรีกเนี่ยนะครับจะเต็มไปด้วยรูปเคารพประจำเมืองประจำประเทศประจำท้องถิ่นมันเยอะแยะมากมายในกรุงเอเธนก็เหมือนกันและในกรุงนี้เนี่ยก็เป็นแหล่งของการแสวงหาความรู้ใครอยากได้ความรู้อะไรใครอยากเรียนรู้อะไรใครอยากเสนอความรู้ของตนเองที่คิดค้นมาก็มานั่งล้อมวงแล้วก็มาแบ่งปันว่าเฮ้ยฉันคิดแบบนี้ได้ฉันมีความรู้ใหม่ๆวันนี้จะนำเสนอความรู้ใหม่ๆมากรุงเอเธนเต็มไปด้วยความรู้และหลักปรัชญาแต่ว่านักปรัชญาของเมืองนี้เนี่ยเมื่อได้ยินได้ฟังเรื่องที่สาวกของพระเยซูพูดเนี่ยพวกเขาไม่สนใจและก็เรียกสาวกเหล่านี้ว่าเป็นคนเก็บเศษความรู้เล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจพูดเรื่องพระเจ้าพูดเรื่องพระเยซูพูดเรื่องอะไรต่างๆที่ดูเหมือนว่ามันไม่สามารถหาเหตุผลในการอ้างอิงได้หรือทำให้น่าเชื่อถือได้ความรู้หลักปรัชญาต่างหากที่มันน่าเชื่อถือที่น่าสนใจแต่อย่างไรก็ตามครับเปาโลเนี่ยก็เข้าไปแล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าแต่สิ่งที่ทำให้เปาโลรู้สึกไม่สบายใจก็คืออะไรครับมันมีป้ายที่เขียนบอกว่าแด่พระเจ้าที่ไม่รู้จักแสดงให้เห็นว่าคนในเมืองนี้มีพระเยอะแยะมากมายแต่เขาก็แสวงหาพระเจ้าต้องเป็นพระเจ้าสักองค์หนึ่งแหละที่เป็นพระเจ้าที่เป็นความจริงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้แต่ณเวลานั้นพวกเขาไม่รู้จักและก็คิดว่าสักวันหนึ่ง น่าจะมีคนมาบอกเรื่องพระเจ้าที่เขาสามารถรู้จักได้และเมื่อเวลามาถึงครับเปาโลและก็กลุ่มเพื่อนๆก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าในเมืองนี้นะครับในขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังถูกจับพวกเขาถูกนำไปที่ศาลพวกเขาถูกสอบสวนถูกไต่สวนแล้วก็พบว่าเรื่องที่พวกเขาพูดเนี่ยไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรเลยแล้วก็พวกเขาก็ได้รับการปล่อยตัวและพวกเขาก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าไปเรื่อยๆอย่างที่ได้บอกครับว่าคนเมืองนี้คนในกรุงเอเธนส์สนใจเรื่องของความรู้เรื่องของหลายๆอย่างและเขาก็ติดป้ายไว้พระเจ้าที่ไม่รู้จักนั้นเป็นใครเปาโลได้แสดงให้เห็นครับว่าพระเจ้าที่เขาไม่รู้จักนั้นเป็นพระเจ้าที่มีจริงนะเป็นพระเจ้าที่พวกเขาสามารถรู้จักได้ด้วยและเปาโลก็พูดถึงเรื่องของพระเจ้าที่เขาสามารถรู้จักได้ครับเป็นพระเจ้าที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตก็ยังจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาอยู่และเป็นพระเจ้าของเขาในขณะที่เขามีชีวิตอยู่และในขณะที่เขาจากโลกนี้ไปพระองค์ก็เป็นพระเจ้าของเขาได้แม้มันช่างเป็นพระเจ้าที่เริ่มน่าสนใจแล้วนะครับไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่เป็นแค่ความรู้เท่านั้นแต่เป็นพระเจ้าที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่เพียงแค่น่านับถือเท่านั้นแต่เป็นพระเจ้าที่รักห่วงใยและก็ดูแลชีวิตของเราด้วยเป็นพระเจ้าที่รับผิดชอบชีวิตของมนุษย์ด้วยและสิ่งที่สำคัญที่เปาโลพูดในที่นี้ก็คือว่าพระเจ้าองค์นี้นั้นเรารู้จักได้ง่ายมากๆรู้จักได้จากทางไหนครับเปาโลบอกว่าเราไม่ต้องรอการอัศจรรย์ไม่ต้องรอว่าพระเจ้าจะเปิดท้องฟ้าไม่ต้องรอว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นจะเกิดขึ้นแต่เราสามารถพบกับพระเจ้าได้จากธรรมชาติและสิ่งที่อยู่รอบตัวเราสิ่งต่างๆเหล่านี้กำลังเปิดเผยให้เห็นถึงพระเจ้าบางคนอาจจะถามว่าต้นไม้มาจากไหนสัตว์มาจากไหนคนมาจากไหนดังนั้นเปาโลจึงบอกว่าทุกชีวิตทุกสรรพสิ่งมาจากพระเจ้ามนุษย์รู้จักพระเจ้าได้ด้วยชีวิตของมนุษย์เองและรู้จักพระเจ้าได้ด้วยสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราครับคริสเตียนเรารู้จักพระเจ้าได้มากขึ้นยิ่งมีเหตุการณ์ต่างๆมากขึ้นที่อยู่ในชีวิตของเรายิ่งเราพบเรื่องราวต่างๆมากขึ้นในชีวิตของเราเราก็ยิ่งพบและรู้จักพระเจ้าได้มากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าพระองค์เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราในทุกๆเหตุการณ์ในทุกๆสถานการณ์วันนี้ก็เลยอยากจะหนุนใจทุกท่านอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้รู้จักว่าอย่ารอให้มีเหตุการณ์พิเศษหรือเรื่องราวพิเศษก่อนที่เราจะพบกับพระเจ้าหรือรู้จักกับพระเจ้าจริงๆแล้วเมื่อเรามองดูสิ่งที่อยู่รอบข้างเรามองดูต้นไม้ธรรมชาติสัตว์สิ่งของหรือแม้แต่กระทั่งมองเข้ามาในชีวิตของเราก็เป็นสิ่งที่ทำให้เชิญชวนเราอยากจะรู้จักกับพระเจ้าองค์นี้เช่นเดียวกันครับท่านที่เป็นคริสเตียนแล้วที่เชื่อในพระเจ้าแล้วเราจะยิ่งรู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเมื่อเราคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราว่าเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้โดยพระเจ้าอย่างไรบ้างท่านใดที่อยากจะแสวงหาพระเจ้า และคิดว่าจะต้องรอสิ่งอัศจรรย์ใหญ่ๆเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ครับ พระเจ้าปรากฏให้เราเห็นได้ผ่านทางสิ่งที่อยู่รอบๆข้างของเรา สิ่งเล็กๆที่อยู่รอบข้างของเรา จะนำพาท่านให้รู้จักพระเจ้าที่ท่านอยากรู้จักได้ อย่าลืมนะครับ รู้จักพระเจ้าได้จากสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ขอให้พระเจ้านำเราเพื่อเราจะพบกับพระองค์ เพื่อเราจะมอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้าได้ตลอดเวลา ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพระบิดาพระองค์พระเจ้าเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้และปรากฏผ่านทางสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างเรา แม้แต่ชีวิตของเราทั้งหลายก็สามารถนำเราให้พบกับพระองค์ และจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่นำเราได้พบกับพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ด้วย ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อวางใจในพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ผ่านทางเหตุการณ์และเรื่องราวต่างๆ และเมื่อหลายๆคนที่ปรารถนาอยากจะรู้จักกับพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา สรรพสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้าง แม้แต่กระทั่งชีวิตของเราทั้งหลาย จะทำให้เราทั้งหลายได้พบกับพระเจ้าองค์นี้ได้ อย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปิดกั้นเราที่เราจะมองไม่เห็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้นี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา เพื่อเราจะพบกับสันติสุขที่แท้จริงที่มาจากพระองค์ อธิษฐานทูลขอทุกอย่างนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่เราจะร่วมกันกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามนะครับ ทั้งในช่องของ YouTube และก็ Facebook ของ CGN Thai และก็พี่น้องสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรร่วมกันได้ที่ในคอมเมนต์ของเราได้นะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ อธิษฐานเผื่อ CGN Thai ด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ